คุณจะก้าวข้ามมันไป หรือจะเก็บมันไว้ ถึงผมจะชอบเล่นดนตรี ชอบวิ่งระยะไกล แต่ผมเชื่อนะ ถ้าไอติมตกพื้นยังสวยได้ อะไรก็เป็นไปได้
We live in a concrete city that's full of buildings every day. Everything seems to be going on and on. That's life. It's a pattern. Should we play by
จะกลัวอะไร ถ้ามีเวลาผิดพลาดได้เป็นพันๆครั้ง
พี่ตูนมาบ่อยมากเลยครับ
In our comfort
ชอบให้ผมทำก๋วยเตี๋ยวเร็วๆเอาโฟกัสให้ทันนะ
เร็วกว่านี้ครับพี่
แค่รอจังหวะดีๆ ให้รู้ไปว่ามันจะเร็วกว่าเรา
ช่างภาพนี้เขากลัวอะไรบ้างครับ
คือมืดกับน้ำ
มืดกับน้ำ
เจอฝนทำไมต้องหลบ ไปดูดีกว่าว่ามันจะสวยได้ยังไง ความมืดมันน่าค้นหา ถ้าตามองเห็นแล้วทำไมต้องกลัว ไม่มีใครรู้ว่าจะเจอกับอะไร แต่การกรอบตัวเองต่างหากที่ทำให้เราพลาดสิ่งที่สวยงาม ผมเล่นดนตรี ผมเล่นกีฬา เรื่องถ่ายภาพผมเพิ่งเริ่ม และผมไม่ต่างอะไรกับคุณ